มาริมาตันโจนะครับ ตัวนี้ 35 เซนเต็ม Unknown Sex นะครับอาเกนิไซ ตัวนี้ก็ลงตันโจ 35 โบนะครับ ไซส์เต็มพอดี นะตัวนี้ก็เป็นปลาตันโจที่ต้องบอกว่า แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับ pattern ก็ถือว่า แดงเนี่ยอยู่ center นะครับ แล้วก็ เต็มวงนะครับเป็นวงใหญ่ด้วยนะครับ มีการกินคอ แดงเนี่ยปีนขึ้นมาที่คอเล็กน้อย แต่ว่ามีความคม นะแล้วก็ที่ปากก็เป็นเหมือน จะงอยลงมานะครับ pattern เรียกว่าดีมากเลยนะครับ เป็นตันโจที่แดง วงใหญ่นะครับ เต็มกะโหลกดีมาก แล้วก็ตัวหัวทรงหัวก็สวยนะครับ หน้าตาเนี่ย เหมือนเป็นปลาที่มีแก้มนะครับ โทนแดงก็ดีนะครับ พร้อมมากๆ แดงเรียบสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มีความเป็นแดงเด็ก แดงทาริกอยนะครับ ตัวนี้อาจจะติดเหลืองนิดนึงนะครับ อีก 2 อาทิตย์ อีกประมาณ 12 วันนะครับ ที่เราสามารถ condition ได้ก็ น่าจะขาวกว่านี้ประมาณสัก 10-20% นะครับ แล้วก็จะตึงๆขึ้นนะ แต่ว่าไม่โต แล้วก็ลงตันโจ 35 บุช่วงตัวก็ดีนะครับ ช่วงตัวเป็นปลาเลี้ยง ทรงยาวมีหลัง สังเกตเส้นตรงนี้นะปูดขึ้นมาเลยนะครับ เพียงแต่แค่ว่า ถ้ากินเยอะๆนะครับ ตรงนี้จะมาเห็นได้ชัดนะครับ เราเลี้ยงแบบดองไว้นะครับ เพราะฉะนั้น เหมือนกับมันมีเส้นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเนื้อมันยังไม่กางออกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตันโจแห่งอนาคตอีกตัวหนึ่งนะครับของมารุยาม่าตัวนี้เป็นตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับ ของโคไซมารุยาม่าปีนี้ที่เป็นตันโจนะครับ ก็ใครอยากได้ตันโจตัวท็อปนะครับ ตัวนี้กดได้เลยนะครับ แล้วก็ มีความแข็งนะครับในรุ่น 35 ด้วยนะครับ ลองดูนะครับ มารุยาม่าตันโจ 35 เซน Unknown Sex นะครับ อันนี้ปลาดีนะครับเลี้ยงยาวๆก็ได้ ประกวดต่อก็ได้นะครับ เพราะว่า pattern เขาสวยนะครับ แล้วก็เป็นปลาที่ ผมว่าเลี้ยงไม่ยากนะครับ ตันโจ ถ้าปลาดีแบบเดิมๆดีอยู่แล้วนะครับ หุ่นก็ดีนะครับ ลง 35 บุ มาริโอมาตันโจผมครับ